สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของเมนูการใช้งานของตัวกล้องวงจรปิด V สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ ในแอปพลิเคชันของ V สาม แปด ศูนย์ Pro เองนะครับ ว่ามีเมนูหลักๆอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะต้องไปตั้งค่าส่วนไหนบ้างในการนำไปใช้งานนะครับ อตอนนี้หน้าจอที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอหลังจากการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็การล็อกอินเข้าสู่ระบบเราก็ต้องใช้อีเมล address กับรหัสผ่านนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำในเรื่องของการลงทะเบียน ตัวแอปไปแล้วนะครับ ว่าเราต้องลงทะเบียนด้วยการใช้อีเมล address นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ตอนนี้ ผมติดตั้งกล้องไว้ในแอปแค่ตัวเดียวนะครับ จากในในจอที่เห็นนะครับ ถ้าเราต้องการดูที่จอนะครับ เราก็ กดลงไปที่ตัว ตัวกล้องได้เลยนะครับ เมนูหลักๆนะครับ ที่อยู่ด้านด้านล่างของจอภาพนะครับ ก็จะมี ด้านซ้ายบนสุดนะครับด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นการ หยุดการดูภาพนะครับ ตอนนี้คือเราสามารถดูภาพได้ ในเวลาเรียลไทม์นะครับ เราสามารถแพนได้ตาม ปกตินะครับ แต่ถ้าเรากด หนึ่งครั้งนะครับ ในเครื่องมือท่านด้านซ้ายสุดก็คือการ pause นั่นเองนะครับ ก็คือการหยุด นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวาบนล่างได้นะครับ ก็คือเป็นการหยุดการดูภาพนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กด play อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการดูภาพนะครับ โอเค ทีนี้ เครื่องมือถัดมาก็จะเป็นรูปลำโพงนะครับ รูปลำโพงเนี่ยเป็นการ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงในพื้นที่ที่กล้องติดตั้งเนี่ยว่ามีเสียงผิดปกติหรือต้องการดักฟังเสียงนะครับ อย่างเช่นว่าเราเอากล้องตัวนี้ไปติดตั้งใน ใน ร้าน ขายสินค้านะครับ หรือว่าร้านกาแฟ หรือว่าพื้นที่โกดังสินค้าต่างๆนะครับ เราสามารถ ฟังเสียงในพื้นที่นั้นๆได้ว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับ เราก็แค่กดที่ลำโพงนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ รับฟังเสียง รอบๆได้แล้ว เพราะว่าตัวกล้องเนี่ย จะมี ตัว ไมโครโฟนนะครับที่ติดอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ เพื่อที่จะรับเสียงแล้วก็ส่งเสียงเนี่ยมาปรากฏบนตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ แล้วก็ฟังบนมือถือได้เลยนะครับ อ่าทีนี้เพื่อไม่ให้เกิดเสียงรบกวน เราก็จะกด ที่ลำโพงอีกหนึ่งครั้งเป็นกากบาทแบบนี้ก็คือไม่ไม่ฟังเสียงละนะครับ เครื่องมือถัดมาที่เป็นคำว่า เอส ดี ตรงนี้ก็คือการปรับคุณภาพของสัญญาณภาพนะครับ ก็จะมี สอง โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกจะเป็นโหมด เอส ดี นะครับ เอส ดี ย่อมาจากคำว่า Standard Definition ก็คือเป็นภาพความละเอียดแบบมาตรฐานนะครับ ถ้าเราแตะลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเป็น เขียนคำว่า เอช ดี นะครับ เอช ดี ก็คือเป็นความละเอียดสูง High Definition นั่นเองนะครับ สังเกตว่าจากภาพที่มันหยาบสักนิดนึงเนี่ยก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรา แพนตัวกล้องไปดูเนี่ยมันก็สามารถ ดูภาพที่มันคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ จากหลายๆคลิปที่ผมแนะนำก็จะเป็น ตัวกล้องที่ผมติดตั้งอยู่ นอก หอพักของผมเองนะครับ ผมก็สามารถ ดูความเคลื่อนไหวต่างๆในพื้นที่ของหอพักได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูในโหมดของ กล้องหลายๆตัวนะครับ กล้องหลายๆตัวก็คือตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถดูกล้องพร้อมๆกัน ได้ พร้อมกันสี่ตัวนะครับ ก็จะสังเกตตัวกรอบสี่เหลี่ยมๆที่ถัดจากคำว่า เอช ดี ตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นจออยู่สี่จอด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าเราติดตั้งกล้องมากกว่าหนึ่งตัวนะครับอ่าอย่างเช่นประมาณสี่ตัวเนี่ยเราจะเห็นกล้องได้เลย พร้อมกันสี่ตัว แต่ถ้าเราติดมากกว่าสี่ตัว ห้าตัว หกตัว หรือว่าเป็นสิบตัวเนี่ย เราจำเป็นจะต้องกด เลื่อนหัวลูกศรด้านซ้ายด้านขวาดูนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือกดไม่ได้เพราะว่าผมมีแค่กล้องตัวเดียว นะครับ มันก็ จะดูได้แค่ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดูปกติเราก็ แตะลงไปที่จอที่เราดูภาพปกติเนี่ย สองครั้งมันก็จะกลับมาดูปกตินะครับ หรือถ้าเราดูที่กรอบสี่จอเนี่ย เราแตะตรงกรอบที่เป็นกรอบเดียวเนี่ยด้านล่างนะครับ มันก็จะกลับมาดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแตะสองครั้งนะครับ ทีนี้จะมี หัวลูกศรบนล่างนะครับ ที่อยู่มุมขวาสุดก็คือการ ดูภาพเต็มจอนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นภาพแนวขวางแบบนี้นะครับ ก็คือการดูภาพเต็มจอ ส่วนของการ ควบคุมการดูภาพเราก็จะต้อง ลูดไปที่จอนะครับ เพื่อที่จะควบคุม การเคลื่อนไหวของตัวกล้องนะครับ ซึ่ง ตัวควบคุมเนี่ย มันถูก ปิดไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะกลับไปดูในสภาวะปกตินะครับ แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้ง ก็จะมีหัวลูกศรทางด้านบนซ้ายนะครับ ย้อนกลับเราก็แตะหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลับมาในสภาวะปกติ แบบมี ตัวจอยสติ๊กควบคุมอยู่ตรงกลางด้านล่างเห็นไหมครับ เราสามารถ แตะหัวลูกศรบนล่างเพื่อที่จะ ดูภาพกล้องนะครับ อันนี้ก็คือการควบคุมแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็จะมี เรื่องของ สัญญาณเตือนภัยนะครับ เกิดว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ที่อยู่ ในพื้นที่กล้องเนี่ยเราสามารถแตะตรงคำว่าสัญญาณเตือนภัยนะครับ ที่อยู่เหมือนกับ เป็นวงกลมแดงๆที่เป็นเหมือนหลอดไฟตรงนี้นะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียง ไซเรนนะครับ เสียงไซเรนปรากฏ เป็นเสียงดังขึ้นมาที่ ตัวตัวกล้องนะครับ เพราะว่าตัวกล้องจะมีลำโพงอยู่นะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เพื่อนบ้านนะครับ ผมก็จะไม่ได้กดตัวปุ่มเตือนภัยนะครับ เดี๋ยวมันสัญญาณ เสียงมันจะไปรบกวนเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือทางด้านส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมี เมนูสำหรับแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอก็คือเป็นการจับภาพนิ่งนะครับ ที่ จอภาพ สามารถจับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือกดหนึ่งครั้งเนี่ย นะครับ สังเกตว่ามันจะมีคำว่าบันทึกภาพ มันก็จะเก็บภาพลงในอัลบั้มมือถือเรานะครับ ส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับ และ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการบันทึกวิดีโอณตอนที่เราดูณปัจจุบันเนี่ยเราก็กดที่ บันทึกวิดีโอนะครับ อ่านะครับ ก็จะบันทึกวิดีโอณตอนที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้ได้เลย เราสามารถควบคุมกล้องนะครับ แผนซ้ายแผนขวาก้มหน้าก้มลงก้มอะไรได้เลยนะครับ เพื่อที่จะบันทึกภาพตอนนี้เก็บไว้ มันก็จะเก็บภาพอยู่ในอัลบั้มนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าตัวบันทึกวิดีโอจะเป็นสีแดงก็คือกำลังบันทึกอยู่นะครับ ภาพทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ที่ตัวมือถือของ ของเรานะครับ ไม่ได้เก็บลงอยู่ในเมมนะครับ เพราะเมมก็จะบันทึก ภาพปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะหยุดนะครับ ต้องการจะหยุด เราก็กดที่บันทึกวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะหยุดการบันทึกและไฟล์ก็จะถูกบันทึกอยู่ในตัว อัลบั้มของเรานะครับ ทีนี้ คำว่าพูดนะครับที่เป็นไอคอนเหมือนลำโพงเป็นไมโครโฟนตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการจะกด นะครับ เพื่อที่จะ พูดเสียงออกที่ตัวลำโพงของตัวกล้องเพื่อสั่งงานหรือว่า เป็นการเตือน พนักงานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเราสามารถกด นะครับ กดเพื่อพูดได้เลยนะครับทีนี้มันก็จะแจ้งว่าต้องมีการเข้าถึงการบันทึกเสียงแล้วก็ กดเพื่อ ดำเนินการให้มันสามารถได้ทำงานได้ก็คือขณะใช้แอปนะครับ ก็คือ จะกดไมโครโฟนได้ก็คือต้องอยู่ในตอนที่แอปทำงานนะครับ เราก็ อ่าเสียงมันก็จะไปปรากฏอยู่ที่ตัว ตัวลำ ลำโพงของกล้องได้เลยนะครับ จาก ต่อมานะครับก็เป็นเมนู ถอยหลังนะครับเมนูถอยหลังเนี่ยเรา ได้สอนไปแล้วในการดูภาพย้อนหลังนะครับก็เราจะดู ตรง ตัว Memory Card ที่อยู่ใน ตัวกล้องซึ่งเราใส่ไปนะครับผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมใส่ขนาดความจุที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ เราสามารถบันทึกได้ เจ็ด วันนะครับแล้วก็มันก็จะวนทับ วนทับไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับถ้าต้องการที่จะบันทึกให้ได้ หลายๆวันกว่านี้นะครับก็ใส่ความจุเพิ่มเข้าไปนะครับมันก็จะรองรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับโอเคนะครับทีนี้เราก็จะย้อนออกมาที่ การดูภาพ ปกตินะครับ อ่า อันนี้ก็คือภาพณปกติที่ตัวกล้องจับภาพได้นะครับ อ่าทีนี้เราจะมาออกจากแอปหนึ่ง step นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับยังมีอีกเมนูหนึ่งก็คือเมนู มากกว่านะครับเรากดที่เมนูมากกว่า นะครับมันก็จะมีการ ควบคุม ตัว เลนส์ของกล้องเนี่ยนะครับอ่าอย่างเช่นว่าอ่า เราแตะคำว่าผกผันนะครับ อ่ามันก็เป็นการกลับตัวกล้องครับตัวกล้องเนี่ย ตอนนี้ผมติดตั้งแบบตั้งนะครับแบบตั้งถ้าพวกเราติดตั้งแบบเอาตัวกล้องคว่ำลงนะครับคว่ำลงเราก็ต้องต้อง ปรับมุมมองตัวนี้นะครับ เพื่อให้กล้องเนี่ยมันเป็นมุมมองแบบ คว่ำหัวลงนะครับ อ่า มีเมนูอะไรอีกนะครับก็ เป็นการกำหนดล่วงหน้านะครับก็คือเราสามารถที่จะ กำหนดพื้นที่ในการมองกล้องได้ หลากหลายมุมประมาณหก หกมุมด้วยกันนะครับอย่างเช่นว่าผมล็อกที่มุมนี้เป็นมุมที่หนึ่งนะครับ แล้วผมก็ทำการ เลื่อนตัวกล้องไปนะครับ เลื่อนตัวกล้องไป แล้วผมก็กด ตำแหน่งล่วงหน้ามุมที่สอง กดไปอีกนะครับเลื่อนไปอีกนะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ มุมนี้มุมที่สาม นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนไปให้ครบทั้งหมด นะครับหกมุมมุมนี้มุมที่สี่นะครับ มุมนี้มุมที่ห้านะครับ แล้วก็ ก้มตัวกล้องลงข้างล่างนะครับด้านหน้าของหอพักผมก็มุมที่หก อ่าแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะไป มุมไหนนะครับเราก็สามารถแตะไปที่ตัว พื้นที่ ตรงส่วนนั้นนะครับกล้องมันก็จะ กวาดไปในพื้นที่ที่เรา กำหนดค่าไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาในการแพนกล้องไปนะครับเห็นไหมครับผมเกาะกดตำแหน่งที่สามนะครับ กล้องมันจะวิ่งไปเลยนะครับ อ่ากดตำแหน่งที่หกปุ๊บกล้องมันก็จะวิ่งลงมาเลยในมุมที่เราล็อกไว้เลยนะครับ อ่าก็เป็นการ อ่าควบคุม ตัวกล้อง พื้นที่ทั้งหมดหกมุมแบบง่ายๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราย้อนกลับไป นะครับที่ ตัวกล้องอีกนิดนึงนะครับ โอเคไหมครับก็เพื่อนๆที่อยู่หอพักผมก็ เดินทางออกไปทำงานกันแล้วนะครับอ่าทีนี้ อีกเมนูเมนูมากกว่านะครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเมนู แบบเคลื่อนย้ายก็คือว่าถ้ามีการอ่ามีสิ่งเคลื่อนไหวนะครับมีสิ่งเคลื่อนไหวที่เป็นเป็นคนนะครับหรือสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผ่านอ่าหน้าเลนส์กล้องไปเนี่ยนะครับ อ่ากล้องก็จะหมุนตามนะครับอ่าทีนี้เรามาลองอ่ากด ติดตาม แบบเคลื่อนย้ายนะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับอ่าทีนี้เราจะสั่งให้มันติดตามเราก็ แตะไปที่แถบนะครับ ทางด้านขวานะครับที่อยู่ด้าน ติดกับคำว่าการติดตั้งการติดตามแบบเคลื่อนย้ายนะครับ แตะไปนะครับนี่ก็คือ อ่าสามารถล็อก ในพื้นที่ของจอได้นะครับว่าเราต้องการ จะให้จับภาพตรงไหนนะครับตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ ให้จับภาพในมุมนี้แล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็เราก็กดปุ่มคลิกรีเซ็ตตำแหน่งยามนะครับแตะหนึ่งครั้งมันก็จะล็อกตำแหน่งนี้นะครับเกิดมี สิ่งใดนะครับที่เดินผ่านเลนส์ตรงส่วนนี้นะครับกล้องก็จะวิ่งหมุนวิ่งตามเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ อ่า อ่าสังเกตไหมครับ คือ ผมล็อกกล้องไว้ตำแหน่งที่เราเลือกนะครับทีนี้ถ้ามี สิ่งใดเคลื่อนเดินผ่านตัว มุมที่เราล็อกไว้นะครับเห็นไหมมันจะเดินตามเลยนะครับกล้องมันจะหมุนตามไป นะครับ อ่านี่ก็สามารถกำหนดค่าได้นะครับแต่ว่า อ่าลักษณะของตัวกล้องเนี่ยกล้องมันก็จะ อ่าทำงาน อยู่เรื่อยๆนะครับ จับมุมกล้อง อ่านี่ก็จะอาจจะ อ่า มีปัญหากับตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเราใช้ไปในเวลานานๆ อันนี้ก็เหมาะกับ เอาไว้รักษาความปลอดภัยในช่วงของอ่าที่เราไม่ได้อยู่บ้านนะครับ เราสามารถให้ ตัวกล้องเนี่ยจับพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับ พอหลังจากที่มันไม่ได้จับ ความเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มันก็จะ เลนส์ก็จะกลับไปในตำแหน่งเดิมนะครับนะครับตำแหน่งเดิมที่เราล็อกไว้ดูนะครับ อ่าแบบนี้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการจะให้มันจับความเคลื่อนไหวแล้ว เราก็ แตะอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะ ยกเลิกการจับความเคลื่อนไหวนะครับ อ่าโอเคก็ เมนูการใช้งานตัว แอปพลิเคชันนะครับกล้องวงจรปิด V สาม แปด ศูนย์ Pro ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ในคลิปหน้าผมจะมาสอนในเรื่องของการใช้งานตัวการตั้งค่าอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับใน การใช้งานแอป V สาม แปด ศูนย์ Pro นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ